เอาบ่
เอาตัวนั้นแบบเดียวกันบ่
เป็นอันขอเบิ่งหน้าขาวได้บ่แม่ค่ะ
ได้ค่ะ
ตัวขาวก็มีบ่
เดี๋ยวหนูเอาไปเดี๋ยวหนูเอามาให้
ตาสามก ตายเนาะ ใช้อันกับข้าวแบบอันสดๆได้บาด
จะจะได้กับเขาวสดๆบ่
แม่ <laughs> โอ้ยแห่งใกล้เข้าไปเจ้าบาดนี่เนาะ ข้อยก็อยู่เซโนคือกันหั้นแหล้ว
ไม่ชุดชุดเท่าใดนี่
กายซิโนอีกได้บ้าง
กระตุกระตุเซโนบ่
บ่กายซิโน
เอาเอาเว้าจุดจบเลย
บ้านไหน
น้องบัวทอง
บ้านใดโอ้
ไปตลอด
หนองบัวทอง
เนี่ย
กายเซโนขึ้นไปเส้นละเก้า
ทางเขาไปทางจีนทะเล
แมน
โอ้อ่ะจะได้คือว่า
กายบ่อนพามแบะ กายพามแบะเด้อเนาะ
ทำแบะ แมน
อืม
แล้วเข้าไปอีกคนบางอย่าง
อ้าว มันบ่แม่น <laughs> ข่อยเป็นคนงานบ่ ว่าถามเจ้บ่ฮับข่อยเป็นคนงาน
มาไหม
หับบ่เอาบ่อีหลี
เอาจริง
อ้าว อยู่ต่อเฮาสมุก
เออ เดือนเท่าใดเดือนเท่าใดเอ่ย
<laughs> กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพี่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสนุมณีกะทางสนุกะ สิเข้าไปตลาด อินโดจีนเนาะพี่พี่น้องเนาะทางสนุกะครั้งแรกที่ว่ามาเที่ยวหรือว่ามาเล่ มาเบิ่งมาหยังหั้นละพี่พี่น้องเอ้ยซื้อสิ่งซื้อของอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องซอย แล้วก็กระเทิมอะไรมาข้ามคลองมาแล้วเนาะก็เลยอยากซื้อ ของที่มันมีประโยชน์แล้วก็ของใช้ในเฮือนในซานนั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายใจดีเด้อเนาะที่หาให้เงินทางสนวน อ่าค่ารถพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าหนึ่งพันบาทเนาะขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้อ้ายได้สมความปรารถนา ตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง ตอนนี้ก็ทางสนก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ริมพังโขงเนาะโดย เอาจังไรก็เดินเข้าพลับพี่น้องเอ้ยไปหาไปชมน้ำกัน จังไรตลาดอินโดจีนมีอย่างขายแน่เนาะพี่น้องเนาะโดยจังไรก็เดินกับหาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย อ่ะตอนนี้ก็มา ฮอดตลาดที่เรียบร้อยแล้ว ตลาดอิหยังวะสมุกว่าบ่เป็นอีกเลย
ไปอินโดจีน
อันนี้แล้ว
สบายดีเด้อ
อันนี้แล้วคนบ่เคยมา
บ่เคยมาเถื่อบ่
บ่
ข้อยก็บ่เคยมาคือกัน
เหาะเหาะหอบ เหาะหอบหน้าแลหน้าดำเพิ่นพี่น้องเอ้ยขี่แต่สามล้อโอ้ตะ
ดีแล้วจะได้ขี่สามล้อ
ขาเมื่อ ขาเมื่อก็คือสิได้ขี่สามล้อคือเก่า
บ่มีสามล้อดอก
ไปเสบตาวีบวีดอยู่เลย อืม ไปพี่น้องเอ้ย
เลาะเบิ่ง
เลาะไปเรื่อยๆอีซื้อยังดี อืมบอกเคยมาจากเทื่อนี่ อันนี้ก็บ่ไกลบ่ใกล้พี่น้องเอ้ยอยู่หิมของคือเก่าเนาะ หิมของหิมของ โอ้โห ซื้อน้ำปั่นบ่เนาะกาแฟนมบ่ ละ กาแฟนมมันขายบ่
เสือห้ำก่อน
ปักลาซื้อกาแฟนมแน่ <laughs> เจ้าเอาเป็นคนขาย ฮะ เจ้าเป็นคนขายบ่
พอค้าน้อย ซื้ออยู่บ่เนาะ
จังว่าคือบ่มี
สิได้กินอยู่บ่เนาะมัน
เอากาแฟนมล่ะ
แม่นแล้ว
เจะเฮ็ดเป็นบ่
ตุ้ย ตุ้ยลูกค้าซื้อน้ำ เอาน้ำเหรอคะ น้ำอะไรคะ
กาแฟนม เอิ้นคือกันบ่วะ
เอาน้ำอะไรคะ
<laughs> กาแฟนม <laughs> แม่ค้าฮู้เรื่องอยู่บ่กาแฟนม ทวงอยู่ได้สมองเลยอย่าเราบ่ฮู้เรื่อง <laughs> คนลาวมาเที่ยวคือสิบ่ฮู้เรื่องแล้วเนาะภาษาลาว
เออภาษาเดียวกันภาษาเดียวกัน
บ่เอ่อไกลกันอยู่เนาะ
ใกล้กันอยู่
ซื้อน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยร้อน อากาศก็แลดแดดพู อืมครั้งแรกที่ได้มาเที่ยว จักสิได้หยังเด้เมื่อเนาะ อยากได้เครื่องใช้เครื่องซอยของอ่าน้ำเฮือนลำหยังอะไรพวกพี่น้องเอ้ย
ขวดไหนอะ อะไรกาแฟ
บ่ได้มาหยังดอกเนาะ
ขวดไหนก็ก็ก็ตักแกงใส่แต่หา
อ่า
ขวดไหนเรากาแฟ
ถึงฝั่งไทยเรียบร้อย
จะเอาอัน เอ้ ได้ยินอยู่เราแข็งจังน่ะ ร้อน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 เลย
แก้วเดียวบ่จ้า
จ้าแก้วเลียว
อ่อนมันเหนียว หน้าหนาวมันสิหนาวอยู่บ่หน้าสิ เด็ดถ่ายรูปกลางถนนอยู่บ่
คือสิบ่มี คือสิบ่มีให้หนาวคือเก่าแล้วประจักษ์
ว่า จะฮ้อนอย่างเดียวล่ะบัดนี้เนาะ
จะห่อนอย่างเดียวเหรอ
แม่น
เฮ้ย
บ่ได้แม่มีถ่ายรูปหมู่
กาแฟเย็นร้อนเนาะ
<laughs> ว่าเท่าไรเนาะ
เย็นร้อน
ยี่สิบห้าจ้า
ยี่สิบห้าบาทอ้าว
เด้อ อ่ะไว้พี่น้องไว้เปิดภาพขึ้นมาเนาะอ่ะ
สมกบ่กินบ่สมก
อ๋อข่อยหากะยาเมื่อกี้นี้
ว่า
เด้อเปิดภาพขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านขายน้ำเพื่อพี่น้องเนาะ
อย่าให้เพิ่นก่อน
อ่าตอนนี้ก็คือ
อากาศมันร้อนเด้อย่างเดินหน่อยหนึ่งก็นั่นล่ะล่ะ
โดยกับทักทายสบายดี
ค่ะ
จ้า
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาเปิดภาพขึ้นมามื้อนี้อยู่ที่กับสาวมุกดาสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ได้อยู่ที่
อ่ะไปพี่น้องเอ้ย
ตลาดอินโดจีนเนาะมุกดาหารเท่านี้เองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามื้อนี้มา
อ
ทำธุระพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยแวะเวียนเข้ามาหา
ื ม
อ่ามาเบิ่งเครื่องเบิ่งของซื้อของใช้ของซอย
ยี่ห้อเดียวกันแบบ
เครื่องเครื่องครัวนี่
แม่นทำไม
เขาเบิ่งบ่ เขาเบิ่งบ่เครื่องครัว
อ่ะเข้าเบิ่ง เลาะเลาะเลาะ เจ๊เสือ พื้นเท่าไหร่เนาะนี่นะ แค่ค่าพื้นเท่าไหร่ ตัวนี้พื้นใหญ่บ่ พื้นใหญ่บ่
ร้อยสามสิบผืนใหญ่พี่
ร้อยสามสิบ
อันนี้มันจะเป็น สี่พับใหญ่ค่ะ พับแบบมันยาว
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบ
ถ้าเป็นเงินลาวก็ตกอยู่
ยื่นยื่นนั่น ยื่นตัวหน่อย
เจ็ดสิบ
ยื่นตัวหน่อยก็นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งอีกก่อนเด้อ
เตา
โอ้ยพี่น้องเอ้ยของหลากหลายพอสมควรเนาะ จะนอนสิซื้อหยังดีวะ
แม่ใช่ใช่ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
สบู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะซื้อสบู่
บ่มันมันหน่อยก็แต่ว่า หลายถึง มันมีสองถุง ใช่ น้ำหน่อยดีหน่อยมันตรงไหน
ไม่เป็นไรงั้นก็ นี่แม่ทำอย่างนี้ก็ได้แล้วแม่ก็ไปวัด ถ่ายรูปไปไหม
ถ่ายรูปไปจังไหนเมื่อผู้ยุ่งเงิน
โอ้ จำไปละกันแปดนิ้ว
มันจะเป็นแบบนี้
เออเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้ แม่ไปวัดมาเอาสายวัดตัวเองวัดแล้วก็ถ่ายรูปไว้ จังมาซื้อ
มันไม่มีสายวัดที่กับปัญญาดอกเอาเสียกวัดมาตัด
ใช่ใช่ใช่ จ้า
สิบสอง
แมน
เป็นโอเป็นอันนี้
ข่อยอยากได้อันนี้สมุกเว้ย
อันใด
แต่บ่ฮู้ว่าข่อยสิหิ้วเมื่อได้บ่
เอาอยู่
โลเก้าห้าเองนะ
เนี่ย โลหนึ่งแม่นบ่ อ๋อแต่ว่า
สามร้อยยี่สิบ
อ๋อ เออเว้าแล้วข่อยก็อยากได้อยู่ได้สมุกเว้ยนะ
สีทอง
ใบเท่าไหร่
เท่าใดนั่น
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้า
มีจักลายเนาะ
มันเป็นลายแบบนี้
เอายังบ่สาม
อยากได้นำอยู่
เอาบ่
เอาตัวนั้น แบบเดียวกันบ่
เป็นอันขอเบิ่งลายขาวได้บ่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ตัวขาวก็มีบ่
เดี๋ยวหนูเอาไปเดี๋ยวหนูเอามาให้
ตาสามก หลายเนาะ
อยู่ลาว
ใช้อันกับข้าวแบบอันสดๆได้บาด
แต่จะได้กับข้าวสดๆบ่
แม่ <laughs> อ่าหลายอย่างแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อ
ขอ ขอเดิม
โอ้โตโตโต โอ้สีขาวแม่นบ่ อันนี้ใหญ่เนาะ
ใส่ใหญ่ก็มี
ตัวใหญ่นี่เท่าไหร่ล่ะ
ไหนราคามัน
ราคาบ่เห็นบ่
ราคาเห็นมันออกแล้ว
อ้าว ราคาหายแล้วบัด
ราคาอันนี้เท่าไหร่ สี่ร้อย สี่ร้อย
โอ้สี่ร้อย แบบที่เราเป็นเวียกเป็นงานเราก็ใส่ได้เนาะ
เออเอาเอาสุดใส่
สองร้อย
คันใส่นี่หันสองร้อย
แมน
สีขาวสองร้อยบ่ สีทองน่ะร้อยกว่าบาท
แมน
มันขนาดมันนะ
มันก็เป็นบางรุ่นอะ ขนาดมัน
อันนี้ขนาดมันสีใหญ่กว่านี้
อ๋อ ก็สิเอาสองแบบ
อย่าส่งแบบ
เอาสีขาวแล้วก็เอาสีทอง
อันนี้ลดลดได้บ่เลย หรือเอาราคาเต็มเลย
เจ๊คะอันนี้ลดได้ไหม
เอากี่ใบเอาใบทองด้วยเหรอ หรือว่าเอา
ใช่เอาสีทองอันหนึ่งสีเงินอันหนึ่ง
ได้ได้เดี๋ยวถือมาเลยเดี๋ยวเจ๊ดูราคาให้เดี๋ยวลดให้เขา
เดี๋ยวเจลดให้ค่ะสีทองเอาไปไหมเนี่ย
จ้าจ้า อ่า
เอาเบอร์เดียวกันหรือว่าเอาไซส์
เอาไส้เดียวกันหรืออันนั้น
หรือว่าเอาเล็กลง
ของเจ้าก็เอาบ่
ข่อยก็เอา
เอาเอาคู่หนึ่งเนาะ
ข่อยน่ะเอาอันหนึ่ง
เอาเดียว
เจ้าน่ะเอาคู่หนึ่ง
<laughs> ข่อยเอาสองข่อยเอาสอง
ข่อยเอาสองก็เป็นสามเนาะ
เอาเอาสีนี่แหละ
ทีนี้
อืมลายนี้บ่งามคือลายนี้สมมุติเจ้าว่า
ลายเดียวกัน
คือกันแหละ
เดียวกันบ่เอาเอาอันนี้แล้วก็สีขาวใส่เลย
อืม แม่นบอก
บ่สีขาวเว้ยข่อยเอาสีขาวอีกอันหนึ่งเด้
สีทองงามกว่าไปจังเนาะ
หึ อืมถูกแล้ว เอาหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ เจาะกาแฟบ่เนาะ
จ้ะ
ไอ้อีสมกงามเนาะจ้าเนาะใบแนวใด
จะทำเป็นโล
โลเท่าไหร่
ห้าร้อย
โลหนึ่งห้าร้อยบาท อ๋อสะสมุกเว้ย มีเหล้าไหไก่โตอีกเลยสมุกนี่ <laughs>
อะไรอีกมัน
ไอ้เด้บาด เป็นถาดเป็นนั่นก็คักคักอยู่เลย อืม อืมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยหลากหลายพอสมควร อ่า กระทะนี่มันเท่าไหร่นี่สามร้อย โอ้มันเป็นกระทะอันนั้นเนาะ
แม่นจ้า ของพี่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาดูก่อน
โลละร้อยยี่สิบ
อืม ซื้อหยังอีสมุกเจ้านะ
สามร้อยยี่สิบ ตัวนี้มันสิใหญ่กว่าตัวนี้นะ
ซื้อหยังอีกเหรอ
แม่น ตัวอันราคา เรา ตัวอันเล็ก สองมา ตัวราคาสอง
ราคาเท่าไหร่สัก
สองร้อย
สองร้อยบ่
สามร้อย
ตัวสีทองนี่แหละ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
ตามเสื้อสมุกไอ้มีลายครับอันนี้ได้สละนี่ ผ้านี่เด้
ค่ะนี่
อืมอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
สองร้อยสิบห้า
น้อยสุดแม่นบ่ตัวใหญ่เด้
เบอร์สิบสาม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่สองร้อยสี่ห้า
สองร้อยสี่ห้า
เบอร์สิบสี่
ใส่ จับใส่
สองร้อยสี่ห้า
เบอร์สิบห้าสองร้อยเจ็ดสิบ
ตัวไหนสองร้อยเจ็ดสิบ โอ้ตัวนี้
มีเบอร์สิบหก
อืมห่านเพิ่นก็กว้างพอสมควรเนาะสมงเนาะ มีหลากหลายพี่น้องเอ้ยมีหลากหลาย
แบบหันสูงเนาะส่วนหลายอ่ะพี่น้องฝั่งลาวเราก็มาเอาของอยู่นี่
แม่น อืม
ก็จะเป็นชุดนี้โบอะโบก็หาตามนี้ถ้าไม่มีก็คือไม่
ลูกค้าลูกค้าเอิ้นเจเอ้ย
เด้
ลูกค้าเอิ้น
มีอยู่
อืม
เบอร์ดูเบอร์ต้นต้นมันเบอร์ยี่สิบหก เอาสีทองใช่ไหมแล้วก็ดู
บอสวรรค์จ้า
ถ้าไม่มีก็คือหมด
สวรรค์เขตนี้โอ้ยพ่อฉันตั้งโดน
อยู่สวรรณเขตบ่เจ้านี่โอ้ข่อยก็คนสวรรณเขตอ้าว
สวรรค์คือกัน เมื่อยเด้
เจ้าคือบ่บอกข่อยทีแรก
จะมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่แต่โดนเอาไว้ล่ะ
บอ เดือน เดือนครึ่งสองเดือนแล้ว
เงินเดือนเท่าไหร่
เราอยู่สวรรณเขตเราอยู่แถวใดนี่
อยู่บ้านเลย
โอ้ยแห่งใกล้เข้าไปเจ้าบัดนี่เนาะ ข้อยก็อยู่เซโนคือกันหั้นแหล้ว
อะไร ไปชุดสุดเท่าใดนี่
กายซิโนอีกได้บ้าง
กระโตกระโตเซโนบ่
บ่กายซิโน
เอาเอาเว้าจุดจบเลย
บ้านไหน
น้องบัวทอง
บ้านใดโอ้
ไปตลอด
หนองบัวทอง
เนี่ย
กายเซโนขึ้นไปเส้นละเก้า
ทางเขาไปทางขีดทะเล
แมน
โอ้อ่ะจะได้คือว่า
กายบ่อนพามแบะ กายพามแบะเด้อเนาะ
ทำแบะ แมน
อืม
แล้วเข้าไปอีกคนบางอย่าง
อ้าว
เอา
มันบ่แม่น
มีหมู่พามาบ่
จุด
แมน
ที่แรกน่ะอยู่สะหวันนะเขตพามานี่อิหยังก็บ้านบัวทองบ้านบัวทองโพนบางหญ้า
บัวทอง
มันบ่แม่นเด้อบัดนี้
โอ้
ไปเลย
ยเนาะ
ไปเรื่อยๆ
มาแขวอันนี้เท่าไดนี่หาสามใบนี่
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ
พอซื้ออยู่ใด
มันถูกกว่าบ่ ถูกกว่าบ้านเรา
มันถูกใบหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ
สองร้อยไปเนาะ
มันแหละ
จักอัน
สาม
สาม
สามอันถืออันหนึ่งสองร้อยถืออันเซฟ
ไปไปเดี๋ยวเอาแต่คันก่อนก็ได้ไปละไป บอกไปว่ามาโดยคนบ้านเดียว
อืมอยู่ใกล้ๆกันเองเนาะ
ไหนนี่เนาะ
เออผู้ไรห้านได้สมุกเอ้ย
มาเที่ยวบ่
มาเที่ยวมาเที่ยว
มา
อืม
มาเที่ยวมาลิดนี่นะเปิดหูเปิดตาเปิดใจ
เที่ยว บ่คิดว่าสิได้พอ
เปิดใจได้ละเอ้ย อืม มาเจอคนบ้านเดียวกันประเทศลาวโอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปไปเคลียร์เงินก่อนบ่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs>
เดี๋ยวเบิ่ง
เอาเอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้เด้อ
ตัวนี้บ่
แม่น ได้บ่ล่ะ อ่าข่อยซื้อได้บ่ที่เมื่อบ่ได้ได้สามหกเอ้ย
ฮะ
ไปรวมกันเลยล่ะ
กลับบ้านบ่
แม่น
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
ซื้อเมื่อบ้าน
กลับบ้านเกิดข่อยแล้ว
ใกล้
เจ้าบ่เมื่อนำข่อยบ่ข่อยมานำเอานี่
บ่เมื่อ คอยบ่เมื่อ
บ่เมื่อ อยู่นำเจ้เนาะ
แม่น
อื
เปิดเปิดรับคนงานอีกบ่
มเจ้ก็ใจดีอยู่เบิ่งนี่
คอยรวยก่อน
บ่ห้ามข่อยเป็นคนงานบ่
ฮะ
ว่าถามเจ้บ่ห้ามข่อยเป็นคนงาน
หับและมาไหม
รับบ่เอาบ่อีหลี
เอาจริง
อ้าวอยู่ต่อเฮาสมุก
เออ เดือนเท่าใดเดือนเท่าใดเอ่ย
<laughs> บ่ต้องเมื่อบ่ต้องเมื่อ
บ่หาค่ารถกลับบ้าน
อ่า
หาค่ารถกลับบ้าน
อยู่จักอ่าสองเดือนเนาะอ่า
โอ้อยู่อยู่นี่เอาคนเป็นบ่เอ่ยโอ้ แล้วอันแบบผัวเมียนี่เอาบ่
เอา
โอ้
เงินเดือนเท่าใด
บ่สิได้ให้น้องมาเพราะว่าน้องอยากมาอยู่เพราะว่าสิได้ไกลกับบ้านเราเด้
มันอยู่ใกล้เนาะ
แม่นเริ่มต้นหาเดือนเท่าใดเอ่ย
วันละสามร้อย
เดือนละสามร้อย
วันละสามร้อย
ห้ามหยุดห้ามหยุดเทศกาลห้ามหยุดเสาร์อาทิตย์
แบบว่า โอ้กินอยู่นำเราเองเลยบ่
หรือว่ากินน้ำเจ กินเอง
กินเองอยู่เองเลย โอ้ มื้อละสามร้อย
ในห้องพักบันหันก็มี
จะอยู่จักเดือนแล้วเจ้า
สอง
สองเดือนโอ
ห้อ้งห้องเช่าเจ้าเจ้าเช่าเดือนเท่าใดล่ะ
สองพัน
สองพัน
โอ้โห คุ้มบ่
บ่บ่เป็นหยัง
สามคนเด้อยู่
เอาบ่
โอ้สามคน
ผู้เดียว
เราอยู่บ้านเราเราสีเข้ามาแต่บ้านเราเลยเนาะมันจะง่ายเด้เออ
แม่นก็ได้
แต่ว่าง่ายๆกับ
แบบต้องบ่ซื้อหั้นนะ
แบ่งส่วนกันเนาะหารกันสามคนต่อ
แม่น
แต่ว่าผู้ชายก็เอาแม่นบ่เอ่ย
ห้องหนึ่ง
แม่
แบบผัวเมียสินะ
ได้ได้
อ่ะขอเบอร์แหน่ได้บ่
ได้
โอ้ยบ่เผื่อว่าบางทีน้องอยากมาเพราะว่าใกล้ๆเด้
ด้วยน้องเนาะเอ้น้องคนฮู้จัก
แม่น
เออมันอยู่ใกล้ๆนี่เด้เนาะ
คล้ายๆข้ามคลองมากระถึง
อยู่ไสติสวรรค์เอ้าบ้านเดียวกันเซโนเอ้าใกล้ๆ
เออ
คนสุดท้ายอยู่โพนบางยาแม่นบ่บ้านเกิดโอ
แม่น
ดีแต่บ่เมื่อ้บ้านโคกนำกัน
จบจบจบ
เจ้าบ้านโคกบ่
ถ้าบ้านโคกข่อยดึงมาเลยนี่
โคกใหญ่บ่
โคกใหญ่
โคกใหญ่
อ๋อมีคนเฮ็ดงานอยู่ตลาดอั่น
อืม
ตลาดราตรีอยู่
อื
ตลาดลาตรี
โคกใหญ่
ม
โอ้
ชื่อเจี๊ยบ
เจีเจี๊ยบ
บ้านโคกบ่
มา
น้อยๆเองเดะบ่ได้ใหญ่ดอก
เจี๊ยบบ้านโคกน้อยคือบ้านโคกใหญ่
เออ
บ่รู้เดี๋ยวไปถามเขาค่ะ
อ้าว
เอาแต่ว่าฮู้จักกันอยู่เนาะ
เออ
แม่น
อื
เดี๋ยวนี้คือสิได้รับคนงานหลายอยู่เนาะแถวเบิ่งนี่เนาะ
ม
แม่น
เอามาพบมาข้อคนลาวคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้
อุ๊ยขอบคุณหลายๆ แต่ว่าเจ้าอันต่อบ้านหาเดือนหนึ่งสองเอ้ยสองเทื่อต่อเดือนโอ้ยโมย
แม่นตอนนี้
สองเดือน
<laughs> จักอีหยัง
เขาให้
ต่อเทื่อหนึ่งแม่นบ่
เนาะเว้าบ่ถูกแล้วนี่
เขาให้แบบนี้แล้ว
เออโอ้ยดีเด้เนาะ
เจ้าโสดบ่หรือมีครอบครัวแล้ว
โสด
โอ้โสดโสดจริงๆดีดี
อาสาวโสด ซิงแม่นบ่
บ่แต่อยากให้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 ทำตามมากกว่า
ดี
อืม
เอาบ่
มีบัตรบ่ล่ะ
โอ
มีมีพาสปอร์ต้นี่เหรอ
แม่น
บ่เทิดไปต้องทำตัวโอ้ยมันจะบ่มี
อ๋อ
ถ้าถ้า โอ ยู อะแฮ่งสบายเลย
อ๋อ โอ
โอ้
้
แต่ว่ามันมันก็แพงเนาะ
ก็ว่าไงเพิ่นก็ต้องมีเวลาเพิ่นมาตรวจมาหยังอยู่แล้วหั้นนะ
แม่นๆๆ
บ่แม่นหมื่นห้าบ่
แม่นสิประมาณนั้นอืม
เฮ็ดบัตรได้เลยเดะ
ของเจ้าเด้เฮ็ดแล้ว เอ็ม โอ ยู ค่ะอ่ะเว้าก่อนอื่นจ่ายเงินก่อนเด้อ
<laughs> เออ
บ่อย่าลืม
เอาของข่อยได้ซะเจ้เท่าไหร่ล่ะฮะ
ลดให้เราร้อยแปดสิบ
เลย
อืมร้อยแปดสิบนะ
ของข่อยสองอัน
โอ๊ยลดให้แม่นบ่นั่นโอ๊ยคือใจดีใจกว้างแท้
โอ้ เจ้ก็ใจดี
เลย
อยู่นานๆเด้อเจ้าเด้อซอยเจ้เพิ่น
อาสอนว่าจะได้หลายอย่างอีดีใส่
เออข่อยของแถมมั้งนะ
ข้อยได้จักพัน เลย
ร้อยแปดสิบพี่
<laughs> อ่ะ
จ้า
ลายของเอื้อยบัดนี้
เออใส่ถุงเดี๋ยวไปใส่ถุงแล้วว่าเดี๋ยวคิดตังค์แล้ว
ก็สามารถกินอยู่นำเราเบิดเลยเนาะ
แม่น
มันบ่ได้ยากนะงานน่ะสบาย
เบาๆเนาะงานเบาเนาะอืม
อยู่ นำพัดลมอีกเนาะ
แม่นเย็นสบาย
เฮ็ดเงินขาย
เอ้ยอันนี้เวลาเราจะมาอันนี้ค่ะคือบ่มีวันหยุดเลยเนาะเพราะว่าเราเฮ็ด
แม่น
แม่น
ก็อยู่แบบ
อัน
มีเทศกาลหยุดหยุดบ่ได้
ลูกค้า โอ
เทศกาลออกพรรษาปีใหม่ปีใหม่เพราะว่าลูกค้าเยอะ
้ โอ
แม่นๆเพราะว่าเราเป็น้ร้านขายย่อยขาย
ร้อย
ร้อย
เครื่อง
เก้า
สามสิบ
เออร้อยเก้า
ร้อยเก้า
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยห้าสิบ
สองร้อย
ร้อยแปดสิบ
อยากได้เพิ่มนะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
เอา
ร้อยเก้า
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่
ร้อยห้าสิบหกสิบ
เบอร์นี่คนลาวคือสิมาซื้อเครื่องอยู่พี่หลายบ่
เจ๊คิดแบบนี้ ห้าร้อยสิบห้า
หลาย
อืม
อะไรเนาะ
มีแต่คนลาวเลยอยู่
ห้าร้อย
ห้าร้อยสิบห้าบาท
ห้าร้อยสิบห้าบาทโอเค ห้าร้อยสิบห้าบาท
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบใจ
มันนามาเปย์ด้วย
<laughs> เออขอบใจ
โอเค
เปย์อีกเอาเป็นพันโลด
ขอบใจ โอ้คือว่าจังสั้นนะ บ่มีเงินหลายปานนั้นดอก
ลดให้ลดให้ลด
บ่เฮงเฮงให้อันนั้นซื้อหลายกว่าเก่า
เออ
โอเคไปกันเด้อ
<laughs> โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบใจขอบใจ
ส่งดี
อันนี้
โอ้ธรรมดาเจ็ดสิบบาท
ถ้ารุ่นเวียนมันจะเอ่อ ร้อยห้าสิบ
บ่ซื้อไว้แหละนี่
สวยนะ
อืม ขักอยู่แล้วเนาะมันเป็นผับ
เดี๋ยวโอ้ยผืนใหญ่ผืนใหญ่
มันสามพัน
พื้นใหญ่บ่
ใหญ่เด้ผู้ผู้นี้
รุ่นใหญ่เลยค่ะ
โอ
ผู้นี้
้
มันสาม
ตัวนี้ร้อยร้อยเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาท ตัวตัวนั้นเลยธรรมดาเด้
ตัวนี้แหละเอ่อเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
มันตัวน้อย
มันก็บ่ใหญ่ปานใด
อันนี้เป็นยาง
โอ้สิ่งของหลายอย่างเนาะ อันนี้ได้แต่ร้อยห้าสิบเนาะ
อ่าได้ร้อยห้าสิบ
เจ๊เอาผืนใหญ่เลยเจ๊
นี่ได้พื้นใหญ่
เออเอาผืนใหญ่เลย
พื้นใหญ่เป็นบ่แม่ พื้นใหญ่เนาะ
นี่เอาเอาสีฟ้าๆนะจังงาม
เอ้อสีฟ้าบ่
เอาฟ้า
เอาฟ้าเนาะ
สีฟ้า
ๆฟ้าๆนะงาม
อ๋อ
เออเห็นบ่สีน้ำแม่แม่จับ
นั่นละนั่นละ
อันนี้
เออ
จะเม็ดแปดสิบ มันจะ
ราคาเดียวกันแม่นบ่
คนละราคา
ราคาเดียว
แม่นบ่
ทั้งหลายก็เอาออกมามากินกัน เขารู้ว่าพี่ไม่กินเนื้อ
หรือน้อยกว่าบ่
เออได้
เดียวกันบ่
อันเดียวกัน
อ๋อ
ตรงนี้
เอาเอาสองผืนเจ้าก็เอาบ่
ผืนเท่าไหร่ก็
ผืนละร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเอาสีไหน
เอาสองฟืนข่อยเอาสองฟืนสมมุติเพราะว่าในเฮือนบ่มีหยังจักลิ กระเทินมาได้มาได้ก็สิซื้อ
อยู่บ้านเราบ่ได้เด้
แม่ ว่าบ่มีก็มีอยู่แต่มันโลกมันล่อเบิดแล้วล่ะ ก็เลยเลยมามันก็ซื้อเมื่อเนาะบ่ได้ใช้ได้ซอย
ขายได้เยอะ
ตกอยู่อ่าสามร้อยสามสิบบาทเนาะ
จ้าสามร้อยสามสิบ
เอาสองผืนค่ะ
อันนี้ของชื่อ อันนี้มันใหญ่เนี่ยที่เป็นร้อยแปดสิบ
อ๋อ เอาสำนั้นล่ะ <laughs> เงินบ่หลาย <laughs> เอา
อันแบบตั้งน้อยมันสิอันได้สมมุติ
อันนี้ของร้อยหกสิบ
เออ
อ๋อเลยแค่ยี่สิบบาท
อ่า
ถ้าออกไปกินก็คือจะกิน
เฮ็ดจั่งใดนานๆทีหนึ่งเราก็ได้เครื่องใช้เครื่องสอยของเรือนพ่อพี่น้องเอ้ย
เขาก็จะไปกินร้านนั้น
พอดีเป็นสามร้อยสามสิบบาทเนาะ
จ้า
โดยขอบใจเด้อ
จ้า ขอบคุณหลายๆจ้า
จ้าจ้า อ่ะโอเคพ่อพี่น้องเอ้ยเรามาก็สมควรแล้วเนาะทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดทางสนองก็มามื้อนี้ก็ซื้อเครื่องซื้อของอุปกรณ์เครื่องใช้ของเรือนพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่ามันบ่มีหั้นล่ะเนาะก็เทินได้ข้ามคลองมาแล้วก็ได้ซื้อของมันมีประโยชน์แน่พ่อพี่น้องเอ้ย ถึงมีเงินเฮาก็สินิดๆหน่อยๆก็พอซื้อซ้ำที่เฮา อ่าซื้อได้เนาะโดยพอได้ใช้ อ่ะจังใดก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเด้อที่ช่วยค่าน้ำมันรถ อ่าของน้องเดินทางมาเนาะซื้อเครื่องซื้อของจังใดก็ ขอให้ทางอ้ายอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่ช่วยสู้อุปถัมภ์มาอยู่ตลอดเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นสุขกายสบายใจเฮ็ดสิ่งใดก็ขอให้เพิ่นได้สมความปรารถนาเนาะ อาจังใดคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเพื่อพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี